หินะชะจะโจปิเจโหติ อุทธาตา ทิฏฐิมานโร อาจระศีลสัมปันโน นิเสอคิวะภาสติง คนเราถึงมีชาติกำเนิดต่ำ แต่หากขยันหมั่นเพียร มีปัญญาประกอบด้วยอาจระและศีล ก็เจริญรุ่งเรืองได้ เหมือนไฟ ถึงอยู่ในที่มืด อยู่ในคืนเดือนมืดก็สว่างไสวได้ เมื่อความรู้ยอดเยี่ยม สูงเทียมเมฆ แต่คุณธรรมต่ำเฉก ยอดหญ้านั่น อาจเสกสร้างมิจฉาสารพัน เพราะจิตอันไร้อาย ในโลกา แม้คุณธรรมสูงเยี่ยม ถึงเทียมเมฆ แต่ความรู้ต่ำเฉกเพียงยอดหญ้า ย่อมเป็นเหยื่อทรชน จนอุรา ด้วยปัญญาอ่อนด้อย น่าน้อยใจ หากความรู้สูงล้ำ คุณธรรมเลิศ แสนประเสริฐกอบกิจวินิจฉัย จะพัฒนาประชาราษฎร์ทั้งชาติไทย ต้องฝึกให้ความรู้ คู่คุณธรรม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าเช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เจ็ดค่ำ เดือนสาม นี่ก็ นับว่าเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนี้ เวลานี่ผ่านไปเร็วมาก นะท่านผู้ฟัง ความรู้สึกเหมือนกับว่า ปีใหม่นี่เพิ่งผ่านไปไม่นานแต่ว่า วันนี้ก็เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนอีกแล้ว ช่วงนี้ที่ได้นำเรื่องราวของ ความรู้การศึกษาสำหรับเยาวชนตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วต่อเนื่องมา ก็เพราะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่ อาตมาภาพก็เดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี อบรมนักเรียนเยาวชนยุวชน และก็ ผู้ที่เตรียมตัวบรรพชาเป็นสามเณร ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนนักศึกษามาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า ยาวต่อเนื่องมา ตลอด โดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ทำงานมา ทุกปี แต่ก็สลับกันไปกับไปจังหวัดอื่นบ้าง นี่เรื่องของคุณธรรมสำหรับเยาวชนนี่ ท่านอาจารย์พุทธทาสหรือว่าหลวงปู่พุทธทาสท่านบอกว่า ศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลก ท่านให้ความสำคัญมากนะ ไม่ว่าท่านผู้ฟังโดยมากหรือ พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ ถ้านึกถึงท่านพุทธทาสนี่จะนึกถึงธรรมะ ชั้นปรมัตถ์ธรรมะที่อาจจะฟังยากเข้าใจยาก นอกจากคนที่มีพื้นฐานหรือว่ามีความสนใจในธรรมจริงๆแต่ ตัวท่านเองนี่มีเมตตาสูง โดยเฉพาะมองว่า เยาวชนยุวชนนี่ถือว่าเป็น ผู้ที่สำคัญที่สุด ในการสืบอายุพระศาสนาหรือว่า สืบ ความมีคุณธรรมของมนุษยชาติ ท่านไม่ได้มองแคบแคบแค่ คนไทยอย่างเดียวหรือว่าชาวพุทธอย่างเดียว แต่ท่านมองไกลไปถึงระดับโลก ท่านจึงได้รับยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก การศึกษาท่านบอกว่า มนุษย์นี่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เหมือนกันแล้วมาต่างกันเพราะการศึกษา แต่การศึกษาในที่นี้ไม่ได้มุ่งหมายว่าการศึกษาให้เราสอบผ่านชั้นเรียน จบการศึกษาแล้วได้ทำงานดีๆ เป็นคนดีของสังคมแค่นั้นยังไม่พอ เพราะ การศึกษาที่ไม่ได้รับการควบคุมโดยคุณธรรมจริยธรรม เห็นเป็นปัญหามามากแล้ว มานักต่อนักแล้ว อย่างที่เราท่านทั้งหลายทราบกัน แม้ก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษา นี่ข่าวเมื่อไม่กี่วันมาก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนนี้แหละที่ผ่านมา จังหวัดพัทลุงเราก็ มีเรื่องที่ ถูกตำหนิติเตียนจาก สังคม ของคนทั้งประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้นี่ ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาแล้วที่ เด็กนักเรียน เรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ หรือว่ายากจน โดยเฉพาะถ้าสอบติดใน การศึกษาที่ มีปัญญาหรือว่าคนที่หัวสมองดีเท่านั้นจึงจะเรียนได้แล้วก็ ค่าเทอมค่าใช้จ่าย ราคาค่อนข้างจะสูงหรือ ค่าใช้จ่ายมาก เด็กที่ยากจนก็มักจะ ไม่ใช่ทุกคนนะนะ ที่เป็นข่าวที่ผ่านมาก็ ขอรับบริจาคเพราะเดี๋ยวนี้ ขอกันง่ายกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนจะให้คนรู้ทั้งประเทศนี้ต้องออกโทรทัศน์นะ แล้วการได้ออกทีวีวิทยุโทรทัศน์ไม่ใช่เรื่องง่าย ทำได้ยาก แต่ทุกวันนี้นี่ทุกคน สามารถมีช่องทีวีของตนเอง คือเราทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตาม คนทั่วโลกสามารถเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไลน์ ระบบ Facebook Instagram หรือ YouTube ยิ่งล่าสุดนี่อะไรนะที่ได้รับความนิยม TikTok ใช่ไหม <laughs> นี่คนเห็นทั่วโลก บางคนก็สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อ ครอบครัวของตนต่อสังคมในด้านที่ดี แต่บางคนก็เป็นมิจฉาชีพ เบียดเบียนหลอกลวงล่อลวงคนอื่น พูดถึงมิจฉาชีพ นอกจากแก๊ง call center แล้ว ช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดของ มิจฉาชีพที่ลักษณะมา เขาเรียกอะไรดูดเงิน ทางบัญชีธนาคาร ใครที่มีแอปพลิเคชันผูกไว้กับโทรศัพท์มือถือ มิจฉาชีพก็จะไป เจาะข้อมูล ประวัติต่างๆ ก็ คนที่มีเงินมากก็นี่นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเสียหายไปหลายรายแล้วหลายคนก็เกิดความตื่นตระหนกตกใจกลัวกันมากตอนนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีความรู้ก็บอกว่า ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆนี่อย่าเก็บเงินไว้เยอะๆ <laughs> ท่านผู้ฟังคนให้รวยๆเอาไปขว้างดินด้วยก็ได้ <laughs> พูดหยอกเล่นนะท่านผู้ฟัง คือเอาไปฝังดินนั้นสมัยโบราณเขาบอกว่าวิธีปลอดภัยก็คือไปฝากแบบบัญชีประจำถ้าจะเบิกถอนก็ต้อง ต้องไปถอนที่ธนาคาร แต่บางคนหลายคนหลายท่านก็บอกว่ามันไม่สะดวก ยุคนี้สมัยนี้เขาใช้จ่ายกัน ผ่าน โทรศัพท์มือถือนี่มันง่ายกว่าสะดวกกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าด้วย ประหยัดเวลาประหยัดการเดินทาง แล้วสะดวกรวดเร็ว อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนแต่ละท่านนะ แต่ผู้รู้ที่ ท่านหวังดีก็บอกว่าไม่ควรจะเก็บเงินไว้ในบัญชีเยอะๆนะ เอาไปทำบุญก็ได้ท่านนะ นี่ ที่วัดลานแซก็ดีวัดบ้านสวนก็ดีนี่พระครูขันธยาภรณ์ท่านประกาศบอกบุญนะ ใคร ต้องการบุญหนักสักใหญ่ท่านกำลังจะบูรณะเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ เจดีย์นี้สร้างมา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปตามลำดับ หมายถึงว่าตามลำดับหรือ การเวลาที่เปลี่ยนไป สีหรือว่ากระเบื้อง หมายถึงกระเบื้องที่เป็นชิ้นเล็กๆรอบเจดีย์ก็ มีความเสียหายระบบไฟต่างๆท่านก็ กำลังจะเริ่มการบูรณะแล้วเขาบอกบุญ ท่านผู้ฟัง หลายท่านก็คงจะรู้จัก วัดบ้านสวนเจดีย์หรือว่าโครงการต่างๆของวัดลานแซะนี่ บอกบุญกัน ต่อเนื่องนะ ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่ง กลัวว่าทำบุญแล้วเงินจะหมด เพราะอย่างไรก็ตาม เราจะมีมากมีน้อยที่สุดแล้ว เมื่อวันสุดท้ายมาถึงเราเอาอะไรไปไม่ได้ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าท่านมาทำกับ วัดที่พูดถึงเมื่อสักครู่แต่ว่าท่านสามารถทำบุญได้กับทุกที่ เอาที่ท่านพอใจอยากทำอยากจะทำประเภทไหนเรื่องของ อาหาร เรื่องของเสนาสนะ เรื่องของการช่วยเหลือคนเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่าแม้กระทั่ง สัตว์ สัตว์จรจัด อะไรต่างๆ ตามที่เรามีจิตศรัทธาในเรื่องของบุญกุศล ทำได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่า เราเกิดมาแล้วนี่ ชาตินี้เรามีโอกาสได้ทำความดีก็เร่งขวนขวายทำชาติหน้านี่ เราจะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีอ่ะไปไกลแล้วกลับมา <laughs> เรื่องเดิมดีกว่าที่เกริ่นไว้ตอนต้น เรื่องของยุวชนเรื่องของเด็กว่า เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เหมือนกันแล้วมาต่างกันเพราะการศึกษาท่านว่าอย่างนั้นนะ แต่การศึกษาในที่นี้หมายถึงการศึกษาในทางธรรม คือรู้ในเรื่องของธรรมะ อย่างตอนเราเป็นเด็กๆนี่มีบทกลอนบทหนึ่งนี่ให้ความหมายดีมากที่บอกว่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เราอย่างด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน เนี่ย จะได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย กลอนบทนี้นี่ รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายจำได้ดี แต่เด็กยุคปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยได้ยิน <laughs> สมัยก่อนเขาท่องกันจนจำได้ แต่ในความหมายก็คือว่า ความรู้การศึกษาต้องเรียนรู้ตอนเด็ก เพื่อเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพ อันนี้ก็เป็น ข้อที่ชัดเจน ว่าคนคนที่มีการศึกษานี่ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนที่ด้อยการศึกษาทุกยุคทุกสมัย แต่การศึกษานั้น ก็เป็นเพื่อเองเพียงเพื่อวิชาชีพ ส่วนการศึกษาที่ บัณฑิต ผู้รู้นักปราชญ์ หรือว่าคนดีทั้งหลาย ส่งเสริมให้มีการศึกษาคือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมจริยธรรมนี่ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆเพราะว่ามนุษย์เรานี่ เป็นไปตามสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ เหมือนที่เขาบอกว่า ในนิทานธรรมบทเนี่ยนะ มี นกสองตัว นก ตัวหนึ่งชื่อบุปกะแปลว่าดอกไม้ นกอีกตัว ชื่อว่า อะไรนะหอก สองตัวนี้ไปตัวหนึ่งไปตกที่อาสมฤาษี อีกตัวหนึ่งก็ ไปตกที่ โจรอยู่ ที่ที่บ้านของโจร ที่ซุ้มโจร แล้วต่อมาก็อุปนิสัยต่างกัน นกตัวที่ ลมพัดไปตกที่อาสมฤาษี ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ได้ยิน คำสอนดีๆพูดจาดีๆก็เป็นนกสุภาพมีคุณธรรม ส่วนนกที่ไปตกที่ซุ้มโจร <coughs> ก็มี ลักษณะ โหดร้ายโหดเหี้ยม เปรียบเสมือนเด็กก็เหมือนกัน เนี่ย การศึกษาการหล่อหลอมสภาพแวดล้อมนี่ มี ส่วนที่จะทำให้บุคคลเป็นคนดีหรือคนไม่ดีในอนาคต จึงต้องมีการศึกษาอบรมที่ถูกต้อง แล้วก็ การศึกษาอบรมที่ดีก็เท่ากับเพิ่มโอกาส ให้บุคคลคนนั้นนี่เจริญก้าวหน้า แล้วก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างโลก <laughs> เนี่ย จริงๆโลกกลมๆนี่ธรรมชาติมันสร้างแล้วแต่ว่าคำว่าสร้างโลก หมายถึงว่าจะทำให้สังคมน่าอยู่หรือสังคม ไม่น่าอยู่ ก็เด็ก จะเป็นผู้ใหญ่ที่จะร่วมกันสร้างโลกในอนาคต ฉะนั้นการศึกษาที่แท้จริงนี่คือการศึกษา เรื่องของตัวตน ไม่ใช่การศึกษาเรื่องของ วัตถุอย่างเดียว แต่การศึกษาเรื่องของตัวตนนั้นมีความสำคัญมากกว่า เนื่องจากว่า เราเกิดมานี่ย่อมมีทิฏฐิความคิดความเชื่อความเห็นแตกต่างกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับการสั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบัน ที่เราลืมตาขึ้นมาดูโลก เราก็เริ่มศึกษาเรียนรู้แล้ว สั่งสมอุปนิสัย เรียกว่ากิริยามารยาททุกอย่างเราก็เริ่มสั่งสมตั้งแต่ตอนนั้น แล้ววิชาในโลกนี้ เรียนกันตั้งแต่เกิดจนถึงสิ้นชีวิตก็ไม่จบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ศาสนา เรื่องของ การก่อสร้างเรื่องของ การอยู่ร่วมกันวิชาชีพทางสังคมต่างๆเรียนกันไม่จบ แต่ วิชาในทางคุณธรรมนั้นสามารถจบได้ หมายถึงว่าสิ้นสุดก็คือหยุดความทุกๆอย่าง อย่างง่ายๆเลยที่เราควรจะสอน เด็กๆเยาวชนว่า ให้เราอยู่กันแบบพอดี ให้อยู่กันแบบเรียบง่าย แล้วจะเข้าถึงเข้าใจธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่า เราส่งเสริมให้ลูกนั้นหรือเด็กๆเยาวชนนั้น ไม่รู้จักธรรมชาติไม่รู้จักความเรียบง่าย ต่อไปเมื่อได้รับกระทบกับความลำบากหรือความทุกข์นี้จะทนไม่ก็ได้ ท่านผู้ฟังก็เห็นอยู่แล้ว ว่า เยาวชนหรือเด็กคนไหน ที่ได้รับการเลี้ยงดูแบบ ประคบประหงม เป็น ไข่ในหินหรือว่าเป็นลูกคุณหนู เมื่อชีวิตมีปัญหาหรือลำบากก็แก้ไขไม่ได้ ก็ เป็นความเดือดร้อนของตัวเขาเองในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าฝึก ให้เรียนรู้ธรรมชาติตั้งแต่เริ่มต้นนี่เขาก็จะเป็นคนที่มี ภูมิคุ้มกันในทางจิต หรือว่าวัคซีนที่เป็นคุณธรรมในทางใจ เนี่ยสำคัญมาก เพราะต่อไปนี่ก็จะเรียนรู้เมื่อโตไปอีกหน่อยก็เรียนรู้จากเพื่อนหรือสังคมที่อยู่ แล้วเสี่ยงที่สุดก็คือเรื่องของอบายมุขหรือยาเสพติด ยุคนี้สมัยนี้นี่ ก็บอกว่ายาเสพติดนี่ราคาถูก ถูกกว่าถูกกว่าอาหารหนึ่งมื้อ <laughs> หรือ ข้าวแกง <coughs> หนึ่งมื้อนี่ราคา แพงกว่ายาเสพติด แสดงให้เห็นว่ายาเสพติดแพร่ระบาดมาก เขาจะบูชาอะไรล่ะ บูชาสิ่งที่เป็นปีศาจ หรือว่าบูชาสิ่งที่เป็นพุทธศาสตร์ บูชาวัตถุนิยม หรือว่าบูชาธรรมนิยม เพราะที่สุดแล้วมนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกัน <coughs> เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะ เราไม่เกี่ยวข้องแล้วเราจะอยู่สุขสบายอันนี้ มันยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าใน ชุมชนในหมู่บ้านของเรา ครอบครัวของเรามีคุณธรรมมี มีความดี ที่เราเชื่อว่าเราไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นน่าจะพอแล้ว แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันส่งเสริมให้คนอื่นมีคุณธรรมด้วย เขาเหล่านั้นก็จะมาเบียดเบียนเราทั้งโดยตรงหรือโดยอ้อม มนุษย์จึงเป็นสังคมที่ ต้องอยู่ร่วมกันและแก้และช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประวัติศาสตร์ ของแต่ละชาติก็เห็นมาแล้ว อย่างประเทศไทยเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายครั้ง ทั้งระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่ารัฐธรรมนูญ มีการแก้ไขครั้งแล้วครั้งเล่าไม่จบไม่สิ้น เพราะอะไรเพราะว่า มันมีปัญหานั่นเอง แต่ปัญหามันไม่ได้เกิดจากกฎระเบียบนะ ปัญหามันอยู่ที่ คนในสังคมไม่สามารถปฏิบัติตามกฎที่วางขึ้นได้ จึงต้องแก้ ยุคนั้นสมัยนี้ยุคนี้สมัยนั้นบางเรื่องบางข้อเห็นว่าโอ้ปฏิบัติยากทำลำบากก็ขอแก้ แก้แล้วแก้อีกมันไม่จบ ความจริงถ้าจะแก้จบนี้ต้องแก้ที่จิต และก็คุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคมนั่นเอง หมายความว่าการปกครองที่เป็นประชาธิปไตย ก็ไม่แน่เสมอไป ว่าจะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ แต่การปกครองที่ประกอบด้วยธรรมาธิปไตย คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมก่อให้เกิดสันติสุขสันติภาพอย่างแน่นอน ไม่จำเพาะแต่คนที่นับถือพระพุทธศาสนา แต่มนุษยชาติทั่วโลกจะได้รับความสงบสุขร่มเย็น เพราะว่า พระพุทธศาสนานั้นสอนเรื่องของการไม่เบียดเบียนกัน ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนคนอื่น จึงทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่าง ดีที่สุด อย่างเช่นศาสนาพุทธนี่ ไม่ได้สอนให้เราทำบาปตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่ทำบาปแล้วมาแก้ไขภายหลัง เนี่ย คุกตารางก็ดี หรือกฎหมายที่ลงโทษผู้กระทำความผิดก็ดี สิ่งเหล่านี้นี่ มันไม่จำเป็นเลยถ้าหากว่าคนไม่เบียดเบียนกัน เนี่ยพระพุทธศาสนาสอนตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว ไม่ทำความผิดก่อน ไม่ได้สอนว่า สร้างคุกเอาไว้รอ หรือว่าวางบทลงโทษเอาไว้รอ แต่ว่า พระพุทธศาสนาสอนว่าอย่าเพิ่งกระทำความผิดในตอนต้น คืออย่าทำบาปนั่นเอง เมื่อไม่ทำบาปเราก็ทำสิ่งที่เป็นกุศลหรือสร้างสรรค์ความดีให้เกิดขึ้น นี่เท่ากับว่า เป็นการเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันแล้ว ป้องกันความขัดแย้งตั้งแต่ตอนต้น อย่าง ต่างประเทศนี่ท่าน ประธานาอดีตนะอดีตประธานาธิบดีลินคอล์น ที่ท่าน พูดเอาไว้ดีนะว่ารัฐบาลประชาธิปไตยที่ดีคือรัฐบาลของประชาชน เพื่อประชาชนและโดยประชาชน อันนั้นหมายความว่าการปกครองที่เป็นอุดมคติของมนุษย์ที่ดี คือ คือคนนี่ต้องปกครองคนและคนก็ทำประโยชน์เพื่อคน ไม่ใช่ทำประโยชน์เพื่อตนคำว่าประชาชนหมายถึงว่าส่วนรวมนั่นเอง นะ เนี่ยปัญหาเพราะว่า คนขัดแย้งกันเพราะว่า เอาประโยชน์มาเป็นส่วนตนหรือเฉพาะกลุ่ม แต่ถ้ามองมุ่งหมายไปกว้างออกไปว่าประโยชน์เพื่อส่วนรวมนี่ นี่เท่ากับว่าเข้าหลักของพระพุทธศาสนาแล้วหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าให้เราอยู่ร่วมกันอย่างแบ่งปัน มีวิถีชีวิตที่ แบ่งปันและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หมายความว่าทิฏฐิ ไม่มีอัตตาธิปไตยคือความเห็นของตนเป็นใหญ่ แต่มองเป็นประชาธิปไตยหรือธรรมาธิปไตยเป็นคนที่มีใจกว้าง แล้วก็รับฟังความ คิดความเห็นของผู้อื่นโดยใช้ขันติขันติธรรม ขันติธรรมนี่ในทางศาสนาของเราก็ อดทนในเรื่องของร่างกายและอดทนในเรื่องของจิต นี่เรียกว่าใช้ขันติธรรม เมื่อทุกคนมีขันติธรรมความรุนแรงก็ไม่เกิด อย่างเช่นที่ประเทศอินเดีย มหาธรรมคานธีนี่ เอาชนะ ก็เรียกว่า ประเทศที่มา รุกราน หรือประเทศที่มา ยึด อินเดียในสมัยนั้นคืออังกฤษใช่ไหม ท่านก็พาคนอินเดียส่วนใหญ่นี่ แบบต่อสู้แบบ สันติอหิงสา คืออดทนไม่เบียดเบียน ในที่สุดก็สามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ เนี่ย ยิ่งพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ทรงสอนให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติด้วยใช้ความอดทน แต่อดทนอย่างเดียวไม่พอต้องมีปัญญาด้วย ปัญญาก็ต้องรู้ว่าหน้าที่ของตนนั้นควรทำอะไร ทำได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่า ทำเกินหน้าที่มันก็มีปัญหาอีก ทำน้อยกว่าหน้าที่ที่ควรทำก็มีปัญหาอีก จึงต้องส่งเสริมให้คนดีได้ทำหน้าที่ในการปกครองบ้านเมือง อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี่ ทรงมีพระราชดำรัสเอาไว้ให้เป็นโอวาทว่า จงส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองแล้วควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มี อำนาจหรือไม่สร้างก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้เกิดขึ้นได้ แล้วคนดีที่ว่าต้องมีปัญญาด้วย แต่เกิดว่าเราเลือกคน คนโง่หรือคนไม่ดีขึ้นไปปกครอง ปัญหาก็ไม่จบเท่ากับยิ่งไปเพิ่มปัญหา นี่เห็นไหมการศึกษา ปัญญาจึงมีความจำเป็นตั้งแต่ตอนเป็นยุวชน นี่ต้องส่งเสริมกันตอนนี้เลยตอนที่ลูกหลานของเรายังเด็กๆหล่อหลอมให้เขามี คุณธรรมจริยธรรมให้มากที่สุด มีสติปัญญาให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แล้วเราก็จะ อยู่กันอย่างสบาย เราเองก็สบายผู้อื่นก็สบาย แม้ว่า คำสอนในทางพระพุทธศาสนาจะไม่สามารถไปบัญญัติ ในกฎหมายหรือว่ารัฐธรรมนูญในทุกๆข้อ แต่เราสามารถที่จะร่วมกันส่งเสริมสร้างสรรค์ ให้คนดีเนี่ย เข้าไปปกครองเมื่อคนดีเข้าไปปกครองเขาก็ ย่อมร่างกฎหมายหรือว่า วางหลักรัฐธรรมนูญที่มี กฎหมาย ในลักษณะเป็นไปเพื่อคุณธรรมจริยธรรม นะเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะกฎหมาย แต่ว่า ธรรมะ มีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเพียงแค่ตรัสรู้ แล้วนำมาบอกชาวโลกนั่นเอง ว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎแห่งการกระทำ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผล ส่วนประโยชน์ ประโยชน์นั้นมีอยู่แล้ว คือบางคนก็ถือเอาประโยชน์ตนแต่ว่าบางคนก็ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมนี่ ที่บอกว่า ถ้าเห็นแก่ตนเห็นแก่พรรคแก่พวกนี้ ก็เท่ากับว่า ไม่มีประโยชน์ต่อส่วนสังคมส่วนใหญ่แล้ว ฉะนั้นจึงจึงต้องมองถึงเหตุและผลว่าสิ่งนี้นี่เป็นไป เพื่อประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น แล้วต้องมี ก็เรียกว่ามีคุณธรรมในเรื่องของ ความไม่ลำเอียงหรือความยุติธรรม ไม่ลำเอียงเพราะชอบไม่ลำเอียงเพราะชัง ไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะเขา นี่คือสำคัญจิตใจต้องบริสุทธิ์ <coughs> นะ จิตใจจะบริสุทธิ์ได้ก็ต้องรู้ว่า หลักการที่จะทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์นั้น ต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรทำแล้วเกิดโทษอะไรแล้วทำเกิดประโยชน์ นี่ทั้งหมดคือเรื่องราว ที่เราต้องศึกษาให้ทำความเข้าใจใน ชีวิตนี้ นะแม้ว่าเราจะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราสามารถส่งเสริมเยาวชนยุวชน ให้เขา มีคุณธรรมไม่มากได้ โดยเฉพาะการอยู่ร่วมกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าการอยู่ร่วมกันนี้ต้อง มีจิตหรือความคิด ประกอบด้วยเมตตาจะทำอะไรก็ทำด้วยเมตตา จะพูดอะไรก็พูดด้วยเมตตา จะคิดอะไรก็คิดด้วยเมตตา ได้ของมาก็รู้จักแบ่งปัน เนี่ยทานบารมี แล้วก็มีความประพฤติที่เสมอกัน หมายความว่าสมมติ เราอยู่ในกลุ่มนี้สังคมนี้เขาวางกฎกติกาเอาไว้อย่างไร ก็ต้องปฏิบัติให้เหมือนกัน ไม่แหวกแนวไม่ออกนอกลู่นอกทาง อย่างนี้ชื่อว่า มีความเสมอกัน และความคิดความเห็นนี่ ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สำคัญคือเป็นความเห็นที่ถูกต้อง เป็นความเห็นที่ประกอบชอบด้วยธรรม อย่างนี้ถือว่า เป็นการพัฒนาบุคคลที่ดีและบุคคลนั้นก็จะร่วมสร้างสรรค์สังคมให้อยู่กันอย่างผาสุกร่มเย็น แม้เราไม่มี กฎหมายที่เป็น อาชญาประเภท บังคับหรือว่าอาชญาประเภทลงโทษคนกระทำความผิด แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเมื่อทุกคนไม่ทำความผิด ก็เท่ากับว่าไม่ต้องหาเหตุผลมาลงโทษคนผิด เนี่ยทุกอย่าง ก็เป็นธรรมะทั้งหมดเพราะธรรมะคือหน้าที่ ที่เราควรจะกระทำร่วมกันเอาละวันนี้ เวลาก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว ก็ขออนุโมทนากับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายนี้จะได้รับประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการฟัง แม้ว่า บางอย่างนี่ เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ เราสามารถที่จะส่งเสริมให้บุคคลอื่นกระทำนะเพราะเนื่องจากว่า มนุษย์นี่สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยการเกื้อกูลการให้สิ่งของก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งการให้ธรรมะเป็นวิทยาทานก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง รวมความว่าเราต้องทำประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านอย่างนี้จึงชื่อว่า คุ้มค่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาสุดท้ายนี้ นนาถคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ญาติโยมบำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งวันพรุ่งนี้ วันพระ เจริญพร หินะชะจะโจปิเจโหติ อุทธาตา ทิฏฐิมานโร อาจระศีลสัมปันโน นิเสอคิวะภาสติง คนเราถึงมีชาติกำเนิดต่ำ แต่หากขยันหมั่นเพียร มีปัญญาประกอบด้วยอาจระและศีล ก็เจริญรุ่งเรืองได้ เหมือนไฟ ถึงอยู่ในที่มืด อยู่ในคืนเดือนมืดก็สว่างไสวได้ เมื่อความรู้ยอดเยี่ยม สูงเทียมเมฆ แต่คุณธรรมต่ำเฉก ยอดหญ้านั่น อาจเสกสร้างมิจฉาสารพัน เพราะจิตอันไร้อาย ในโลกา แม้คุณธรรมสูงเยี่ยม ถึงเทียมเมฆ แต่ความรู้ต่ำเฉกเพียงยอดหญ้า ย่อมเป็นเหยื่อทรชน จนอุรา ด้วยปัญญาอ่อนด้อย น่าน้อยใจ หากความรู้สูงล้ำ คุณธรรมเลิศ